28 ปีที่ไม่มีโอกาสได้คุยกันอยากคุยอะไรกับลูกบ้าง
ก็คิดถึงนั่นแหละเสียใจไม่ได้ไปดู แต่แม่ไม่ได้ทิ้งนะ
แม่ไม่ได้ทิ้ง
แต่แม่ไม่มีตังค์ไม่แย่ ก็ดูแลตัวเองดีนะ ขอโทษ
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึง
คิดถึงแหละตามหา
สุดหัวใจ ที่มี
มองน้องด้วยนะ ไม่ต้องงอนแม่หรอก นะแม่ไป
แม่ อยากบอกอะไรไปถึงลูกชายไหมที่งอนแม่อยู่อะ
อย่างอนแม่นะลูกนะแม่กลับบ้าน ทำตัวดีๆนะลูก ดูแลพี่ก็ด้วย ขอบคุณทีมงานนะคะ ที่พาลูกสาวมาหา แล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็เฒ่าแก่ที่ให้ที่อาศัย แล้วก็ เพื่อน ขอบคุณค่ะ มา
แม้ภายนอกแม่สุนีจะดูเป็นคนแข็งแข็งแต่ภายในก็อ่อนไหวและคิดถึงลูกไม่แพ้กันนะครับ 28 ปีที่ไม่เคยมีโอกาสได้พูดคุย วันนี้ปาฏิหาริย์แห่งรักเป็นจริงแล้ว แม่ลูกได้โอบกอดและปรับความเข้าใจกันในระดับหนึ่ง เห็นแบบนี้อีเต้ยก็อบอุ่นหัวใจครับ ยินดีกับจ๊าบและแม่ดาอีกครั้งนะครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ